เพื่อนเลยเหรออุ้ยตาย
เอามา ไปนู่นไปดิ
นั่นสิ
Action เทนไม่เมานะ อย่าเมานะ ตาเริ่มมาเมา
อ้าว
ตัวเลข
1 2 3 4 5 6 โอ้ 7 8 9 10 11เลยดิ
90 12 12อ่ะ
โอ้8น่ะ
13
10 11 12 พันโอ้
โอ้ 99 70
80
90 71 72 73
12
12
12 13 14
15
โอ้ 16 17 18 19 20 21
31
200
33 34 35
36
37
38
38
39
40
41
42
43
44
44 45 46
46
47 48 49
50
5 52 53
54
55 56 57 7 58
เทนพูดได้แค่คำว่าอ้วนส่วน เราเรียกได้คำว่าเตี้ย โอเคพร้อม
อ้วน
เตี้ย อ้วน เตี้ย
อ้วน อ้วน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 เว้ยอ้วนอ้วน อ้วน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 
เตี้ย
อ้วน
เตี้ย
อ้วน
เตี้ย
อ้วนอ้วน
เตี้ย
อ้วน อ้วน อ้วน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 โอ้อ้วน อ้วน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  อ้วนอ้วน อ้วน
อิมพอไว้
อะไรอ่ะ มองอะไรหล่อดิ
โอ้ย
โอ้ยอะไร
รอตาย
พูดภาษากลางเป็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
บอกว่าเป็นค่ะ
อะไรว่าอะไร
บอกว่าเป็น
ไม่หนามหลวง
คิวกว่าน้าเลย
อะไร
มันจะเป็นอย่างดอก
เดินไปเดินมาทำไมเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ยอู้
เป็นตาสร้างเนี่ย
ทำไมเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไร เพื่ออะไรฮะ เพื่ออะไรอะไรอะไร
เป็นอย่างอ่ะ
อะไรลุงกระเป๋าทำไมเท่เหรอเท่เหรอเอาโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ใจเป็นอย่างเช่น
โอ้
นี่อีหยังก่อน
ฮะ
เข้าใจ
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย พูดอะไรพูดอะไร
บอกว่าเป็นอะไร
ว่าอะไรบอกไม่ใช่สนามหลวง โอ้ เดินไปไหนอะเดินไปไหนอะ
คือมันเสียแท้
ทำไมอ้วนนะได้ข่าวว่าเมื่อก่อนไม่ใช่29นะเออ
โอ้แล้วคนอื่นเนาะ
อะไร อะไร ฮะพูดอะไรไปฟังไม่รู้เรื่องเลย
นะ
ช่วงนี้มันชัดนะเจอ
ฮะ โอ้ย
คัด อันนี้มันค่อนข้างชัดแล้วก็ inner ค่อนข้างแข็งแรงอะเนาะมันขึ้นไป
ตอนนี้แข็งแรง
มันก็กัดกันแข่งกันแต่ขัน